สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเดือนสิงหาคมปักแรกวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ชาวราศีกรกฎ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ แวะมารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เรามาดูกันนะคะ การงาน การเงิน ความรักนะคะ ในปักแรกเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวก่อนขอสาธุก่อนนะ สาธุ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ แล้วก็ ขอให้ ปักแรกเดือนสิงหาคมชาวราศีกรกฎโชคดีนะคะ ต้องอธิษฐานเยอะๆหน่อยแม่หมอชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกการงาน ว้าว เทพธิดาแมงป่องนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความตึงเครียดวิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ แต่ มีเกณฑ์ได้ของขวัญนะคะจากการที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบทำงานมันเหนื่อยมันหนัก คุณจะได้ของขวัญบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณทำมานะคะ ดูซิว่าอะไร ไพ่ใบที่2ว้าว พระพิฆเนศราชาโชค โอ้โห แสงมันต้องส่งกระทบถึงคุณแล้วนะคะ แสงส่องมาก คุณจะมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานในสายงานนั้นๆที่คุณทำอยู่นะคะ คุณจะได้บางสิ่งบางอย่างมาดั่งปาฏิหาริย์ไม่ได้คิดว่าจะได้นะคะ คือแบบ มันปาฏิหาริย์น่ะ ได้มาแบบไม่คิดว่าจะได้นะคะ จริงๆแล้วมีความตึงเครียดอยู่ แต่แบบได้ซะงั้น โอ้ยดีใจจังเลยนะคะ พระพิฆเนศราชาโชคนะคะ คือเหมือนแบบ โชคมาแล้ว โอกาสดีๆมาแล้วนะคะ คือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ พระนารายณ์บรรทมศีลนะคะ พระนารายณ์บรรทมศีล คือบางครั้งบางคนก็เหนื่อยเนาะ มันเหนื่อยอะอยากพัก อยากเกษียณอายุเลยทีเดียวนะคะ หรือเกี่ยวกับการ ต่อธุรกิจก็เป็นไปได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คือ ถ้าเกิดว่าถ้าจะให้ดีนะคะ พักสักหน่อย อาจจะมีเกณฑ์แบบบางสิ่งบางอย่างมันทำไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ คิดไปก็ปวดหัวเปล่าๆ นอนคอยนะคะ นอนคอยปาฏิหาริย์ <laughs> เอ๊ะชาวราศีกรกฎคะคุณไม่ต้องคิดเยอะนะปล่อยมันวางลงนะคะนอนคอยปาฏิหาริย์แล้วคุณจะได้ของขวัญมาแบบ ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันสิ่งใดที่คุณเล็งสิ่งใดที่เป็นเป้าหมายของคุณมันจะมาดั่งปาฏิหาริย์นะคะเดือนธันวาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาน่าจะมีการเกี่ยวข้องกับคุณนะคะก็ลองไปดูนะว่าพฤศจิกาธันวาคุณมีแผนอะไรหรือเปล่าอาจจะได้มาดั่งปาฏิหาริย์หรือว่าเกี่ยวกับปักแรกนี้เลยก็ได้ว่าสิ่งที่คุณเล็งสิ่งที่คุณตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณมีเป้าหมายไว้นั้นน่ะ มันจะได้มาดั่งปาฏิหาริย์เหมือนของขวัญจากการที่คุณทุ่มเท จากการที่คุณเหนื่อยมานานนะคะก็ขอให้คุณได้ของขวัญนนั้นดั่งปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงลาภยศเงินทองนะคะ สู้ๆหรือความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคมนะคะชาวราศีกรกฎนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรด้วยนะคะ การเงินไพ่ใบแรกไพ่ใบแรกนะคะขุนแผนกนางพิมพิราไรนะคะการเงินช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะคะก็ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือคนในบ้านหรือเกี่ยวกับบ้านนะคะไพ่ใบที่สองนะคะว้าว ท้าวเวสสุวรรณ มาขนาบกับพระ พิฆเนศราชาโชคเลยเงินก้อนใหญ่โปรเจกต์ใหญ่คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่หรือสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะมันจะทำเงินให้คุณในอนาคตนะคะอย่างไรแล้วถึงแม้แต่เงินไม่เสถียร แต่มันจะเข้ามาก้อนใหญ่ให้คุณเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะพระพิฆเนศทรงหนูโอ้โห เนี่ย มีใครไปขอพรพระพิฆเนศเรื่องการเงินการงานนะเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณก็เหมือนกันนะคะใครขอพรใดไว้จะได้พรนั้นพระพิฆเนศทรงหนูคือ ความสำเร็จนะคะการงานของคุณน่าจะมีความสำเร็จแล้วก็ ถ้าเงินเนี่ยจะหมดไปเกี่ยวกับครอบครัวหรือคนในบ้านหรือเกี่ยวกับบ้านนะเงินเข้ามาก้อนใหญ่แต่มันหมดไปแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักใช้เงินเก็บออมดีๆเนี่ยคุณจะมีเงินเก็บก้อนโตได้หรือว่าหมดหนี้ได้เหมือนกันในช่วงปักแรกนี้นะคะ มีเกณฑ์นะเพราะเงินก้อนใหญ่รอคุณอยู่ในปักแรกเดือนสิงหาคมนะคะว้าวดีใจจัง พระนารายณ์บรรทมศีล พระนารายณ์บรรทมศีลเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะสายมูนี่รู้สึกว่าจะมูหลายสายเลยทีเดียวนะคะทั้งองค์เทพทั้ง พญานาคเลยทีเดียวนะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการ เหมือนดวงเปิดนะคะในใครหลายๆคนชาวราศีกรกฎเนี่ย ทรัพย์เปิดดวงเปิดนะคะก็ขอให้คุณโชคดีขอให้คือพระนารายณ์บรรทมศีลน่ะคือ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับ ทรัพย์เปิดดวงทรัพย์เปิดก็ขอให้เป็นสมพรปากแม่หมอว่าดวงทรัพย์เปิดนะคะ ขอให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่คุณคาดหวังนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูความรักนะคะปักแรกเดือนสิงหาคมชาวราศีกรกฎนะคะ ปักแรก ว้าวท้าวเวสสุวรรณ คนโสดนะคะ คนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่ที่มาพร้อมทั้งรูปลักษณ์และทรัพย์สมบัตินะคะ โอ้โห รวย <laughs> ไพ่ใบที่สองนะคะ พระขันธกุมาร พระขันธกุมารเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับ คนที่อายุน้อยกว่า คือเถ้าแก่น้อยร้อยล้านได้อะขอครูบาอาจารย์อวยพรด้วยนะ ไพ่ใบสุดท้ายทศกัณฐ์ออกรบหรอ ทศกัณฐ์ออกรบ คือ <laughs> ทศกัณฐ์ออกรบ ยังไงล่ะเนี่ยอ่ะ คือมันมีคนเข้ามานะคะ มาพร้อมทั้งรูปลักษณ์และทรัพย์สมบัติเลย แต่ทศกัณฐ์ออกรบเนี่ยออกแนวลักษณะ ปัญหา ถ้าเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นใจคุณก็ได้ เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีปัญหา หรือตอนนี้คุณมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินก็ได้เลยไม่ได้นึกถึงความรักก็เป็นไปได้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาโสดจริง ๆ คุณสามารถที่จะคบได้นะคะ แต่คุณเองนั่นแหละจะเปิดใจหรือเปล่าเนี่ยนั่งเครียดเลย แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเข้ามาแล้วทำให้มีปัญหาหรือเปล่าก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังสุขภาพนิดนึง เพราะว่ามันเกี่ยวกับ การทำงานมากเกินไปจนสุขภาพไม่ดีก็อาจจะแบบ การรอคอยน้องนั้นมันก็ค่อนข้างยากนะคะประมาณนี้แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเงินด้วยกัน แล้วก็ระมัดระวังปัญหารอบด้านนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างคนโสดเนี่ย ไม่ได้นึกถึงความรักที่ลุ่มหลงอ่ะแต่นึกถึงความพร้อม ความพร้อมของคู่ครองก็เป็นไปได้ก็เลยต้องเลือกสรรและดูสักหน่อยประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เราจะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ไพ่หนึ่งใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรชาวราศีกรกฎนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ พระอินทร์ว้าว ความสำเร็จขั้นสุดนะคะ พระอินทร์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกด้านนะคะ ไพ่การประสบความสำเร็จในทุกด้านที่คุณคาดหวังนะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ คุณก็ต้องเตรียมพร้อมภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะคะ แต่อย่างไรแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ดั่งใจหวังนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ